แต่ถ้าผ่านฟ้า
ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าใหญ่จริงส่งเสียงดังๆหน่อยเอ้ย
เดี๋ยว
ครับ
ผมไม่มีปัญหากับด้านหน้าเพราะว่าวัยรุ่นหมดเลยแต่คุณป้าเนี่ยกรี๊ดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณป้าคุณป้าคุณป้ามีหมากในปากไหม มามาหาหน่อยกูใหญ่
การุณาถอนคำพูดว่าป้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ทำไม
อ่าเรียกว่าเมียลุงดีกว่านะครับผมจะสุภาพมากกว่า
รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็น
ครับ
เป็นเป็นผู้หญิงในสเปคผมเลย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
คุยกันปุ๊บไม่ต้องจีบแล้ว
เอาเป็นว่าเสียเอกราชมาหลายหน
ใช่ มาเจอหน้าปุ๊บไซส์คอแล้ว ไซส์คอปุ๊บสไลด์ลงมาด้านล่างได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวเออพอดีผม innocent ไม่รู้จักคำว่าไซส์เลย
จริงเปล่า
ไม่รู้จักพอดีพอดีผมไม่เคยยุ่งเรื่องบนเตียง
เหรอ
ส่วนใหญ่จะอยู่แถวในห้องน้ำและริมระเบียงเท่านั้น และรับรับรองนะท่าเดียวกับในไลน์เลยฮะ ท่าเดียวกับคนเล่นไลน์เลย
บ้าเหรอไอ้นี่เราก็ทำเล่นนะฮะจริงๆเราไม่ได้ทะลึ่งตึงตัง
ใช่
เรามาแนะนำเรามาคุยเฉย
เออวันวัน จริงๆแล้วพี่ซีพูดได้นะฮะเพราะเขามีเอมมี่อยู่ในใจตลอดเวลา
ฮะ ผมจะบอกว่าผมจะบอกว่าวันนี้เอมี่คือใครผมไม่รู้จัก
อ๋อเหรอ
ผมอยากมาทำความรู้จักกับหอยที่สุราษฎร์นี่แหละ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บางครั้งเราอาจจะมาหาอันนี้เป็นมีชู้นะพี่นะ
ไม่ได้มีชู้เขาเขาเรียกทำทำการศึกษาแบบวิทยาศาสตร์แบบใหม่
มีชู้ อ๋อแล้วคนไหนอยากเป็นชู้กับซีศิวัฒน์ส่งเสียงหน่อยได้ไหม เดี๋ยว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 
พี่อยาก
คน
พี่อยากเป็นชู้กับผมเหรอครับพี่ครับ
คน เออ
ใจเย็นใจเย็นพวกคุณเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอออันนี้มือ
อยู่เออใจเย็นใจเย็นอยู่บ้านถ้าทำแล้วก็มีเพื่อนนะพวกคุณเอ้ยบีบมือซะแรงเลยเดี๋ยวร้องเพลงกันนะร้องเพลงกันต่อดีกว่า
ครับ อ่า
อ่ะ
ครับ
เมื่อวานพี่อ้นเห็นบอกว่าเมื่อวานพี่พี่ปูมาคนเยอะมาก
ครับ พี่ปูพงศิษฐ์คำพีเนี่ยผมผมชอบมากคำพี
เออ แสดงว่าทุกคนต้องร้องเพลงของพี่ปูกันได้
พี่ซีร้องได้ไหม
อยากร้องผมชอบ
ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเพลงนี้
เป็นไอดอลของพี่ซีเลย
เป็นไอดอล
ครับผม แสดงว่าพี่ซีชอบมาก
ชอบมาก
ชอบไอ้นี่พี่ปูร้องเพลงนี้ผมจำได้เลย
เออ
โอบะกังน้ำสาย และแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครว่าซีศิวัฒน์เต้นได้น่ารักขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยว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 
เออ
ส่วนใครว่าผมเต้นได้อุบาทชาติชั่วขอเสียงดังๆหน่อยครับผม อย่างน้อยเราก็ชนะโจ๊กพึมๆว่า
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดา
ครับผม อันดับแรกขอคุยกับพี่ซีสักคำหนึ่งได้ไหม
ได้พี่คุยมาหลายคำแล้ว
นะขอขอคำเดียวผมขอคำเดียว
เอา ว่า
น่ารักอ่ะ
ผมจริงๆผมผมจริงๆนะผมชื่นชอบพี่ยอดเป็นการส่วนตัวมากเลยร้องเพลงมาหลายจังหวัดนะสามจังหวัดทางชายแดนภาคใต้นะ
คนอะไร เราเคยเจอกันที่
เราไปกันมาแล้วหนีระเบิดกันมาแล้วเรียบร้อย
ครับผม อ๋อระเบิดระเบิดเหตุผลที่เขาวางกันเยอะมันมีเหตุผลเดียวครับ
เหตุผลอะไรครับ
ไม่อยากถือครับผม
เออ
มันหนักครับ มันหนัก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ตลกนะพ่อคุณ
ขออนุญาตเก็บน้ำลายซีศิวัฒน์
โรคจิตนะคุณ
น้ำลายก็มีค่า ผมไม่ได้โรคจิตครับแต่ผมเป็นมิตรกับเพศตรงข้ามเสมอครับผม
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติครับผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ
พอไง ยังรีบไปไหนเลยอ่าฮะพี่ซีครับเขาขอถ่ายรูปครับ
โอเค ร้องเพลง ว่า
เอาเอาท่าถ่ายรูป
ท่าไหน
เอาเอาท่าถ่ายรูปที่มันแบ๊ะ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 หน่อย
หนึ่งสองสาม